ไม่สองอันเหรอ
สองอัน นี่ สองวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปจ่ายตลาด หัดอ่านก่อนนะคะ หัดอ่านคำก่อน สองคำลูก เกมได้คำว่าอะไรครับ
หนูข้าพเจ้า
อ่าหนูและข้าพเจ้าเป็นคำอะไรครับ อ่าอะไรครับเป็นคำอะไร อ่า หนู แทนตัวเองแทนตัวเองเป็นคำอะไรครับ อ่าถูกไหมหนูกับข้าพเจ้าเป็นคำสรรพนามถูกไหมคะ ถูกต้องโอเคอ่ะเกมชี้เร็วเอาใครคนต่อไป ถ้าใครผิดเดี๋ยวเราจะลงโทษเล็กๆน้อยๆดีกว่า เอาก่อนได้คำว่า
โรงพยาบาลครับ
ร้องเพลงกับ โรงพยาบาลมาดูซิ ถูกไหม อ่าถูกไหมคะ มาดูคำแรกก่อนโรงพยาบาลเป็นคำอะไร คำนามต่อไปร้องเพลงเป็นคำอะไรคะ คำกริยาถูกไหมคะ ถูกต้องอ้าวก่อนเลือกใครครับ อ่าเลือกเก้งมาเลย อ่าเก้งได้คำว่าอะไรครับ คำว่าอะไรนะครับ มึงอ่าต่อไป คำที่สอง คำว่าอะไรนะครับ อ่าท่านอ่ามาดูซิ มึงกับท่านแต่ว่ามึงนี่เป็นคำอะไรคำหยาบคำไม่ดีเราพูดได้ไหมไม่ได้อ่ามาดูซิว่าเป็นคำอะไร ไปเลยครับ อ่า ต่อไป อ่าเราใช้เรียกใครคะ ต้องเป็นคำอะไร เป็นคำอะไรครับเก้ง เราใช้เรียกแทนคำนามต้องเป็นคำ สรรพนามอ่ อ่าเก้ง อดได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนโอ๊ตได้คำว่าอะไรครับ หลอดไฟแล้วก็คำว่า เธออ่ามาดูซิหลอดไฟกับเธอเป็นคำอะไร อ่าหลอดไฟเป็นคำอะไรคะหลอดไฟ เป็นคำว่าเธอเป็นคำอะไรครับ สรรพนามถูกต้อง กัปตันได้คำว่าอะไรครับ ฉัน คำที่สองคือ ปากกาอ่ามาดูกันว่าเป็นคำอะไร อ่าคำแรกปากกาปากกาเป็นคำนามถูกต้องไหม ถูกต่อไป คำว่าอะไรนะฉัน ฉันเป็นคำสรรพนามถูกต้องไหมคะถูกต้องก๊อฟได้คำว่าอะไรครับ
สมุด
สมุดกับ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ อ่ะมาดู อ่ะก๊อฟติดคำนามทั้งสองเลยถูกไหมคะ ถูกใช่ไหมคะสมุดกับแก้วน้ำเป็นคำนามอ่ะเปิ้ลเปิ้ลได้คำว่าอะไรคะ อ่ะ เปิ้ลได้คำว่านั่งรักแล้วก็ชอบอ่ะมาดูซิว่าเป็นคำว่าอะไร อืม สองคำ คะรักชอบและนั่งเป็นคำกริยาถูกไหมคะ ถูกต้อง ปาล์มได้คำว่าอะไรครับ
คงจะกับรถไฟ
คงจะกับรถไฟอ่ะมาดูซิเป็นคำอะไร โอเค
ได้ยินสอกับพวกเขา
อ่าได้ดินสอกับพวกเขาเอามาดูดินสอกับพวกเขาเป็นคำอะไร เริ่มเริ่มเริ่มเลยครับ อ่าถูกไหมคะ ถูกไหมถูกต้องนะคะถูกต้องได้คำว่าอะไรคะ
กินกับเดิน
กินกับเดินอ่ะมาดูซิเป็นคำอะไร กินกับเดิน อ่าโอเค